อย่า จ้าเอเด็กๆมาหาพี่หลามหน่อยพี่หลามหิวแล้ว เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันเลื้อยมาแล้ว มันเลื้อยขึ้นมาข้างบนแล้วพี่โฟล์ค ระวังนะเด็กๆ เหมือนเขาอยากออกมาเล่นกับเราหรือเปล่าอ่ะช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับพี่โฟล์คและน้องแฝดโดนงูรัดแล้วครับโอ้ยงูตัวใหญ่มากเลยอะครับ
Yes, D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับอยู่กันที่สภากาชาดไทยนะครับนั่นโปสเตอร์อะไรอะครับ
มามา งูครับ
อุ้ยง
มามา
ู
มามาดูงู
ที่นี่นะคะเป็นสวนงูสถานเสาวภานะคะเพื่อนๆ
มามาไปได้ไง
เดี๋ยวเราจะมาดูงูกันนี่ไงนี่เฟียสมีงูเต็มเลยเห็นไหมนี่ไง นี่ไงงูจงอางงูเขียวอุ้ยงูหลามงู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 เยอะมากเลยครับเพื่อนๆ
ดูก็ดูงูเป็นแบบนี้
ไหนไหนอุ้ยข้างในมีกระดูกงูด้วยเหรอป่าเด็กๆถ้าเราพร้อมแล้วเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่า
ดูงูไปกันเล ย กันเลย
ค่าตั๋วที่เราเข้าไปนะคะผู้ใหญ่สี่สิบบาทเด็กสิบบาทเองอะ
ฮะ
ถูกมากเลยอะครับ
วู้
โอ้โห เราเข้ามาเราเจออะไรบ่อปลาคาร์ฟเหรอ
ปลา
นี่ไงนี่ไงน้องปลาคาร์ฟโผล่มาแล้วน่ารักไหมอะมีหลายตัวเลย เป็นเป็นลูกปลาคาร์ฟเพื่อนๆ <laughs> เฮ้ยปลาคาร์ฟตกใจแล้วอะ
งูตัวใหญ่ครับ
ไหนหมามาไม่เห็นเห็นเลยงูอะ
งูตัวใหญ่
เฮ้ยนั่นมันงูหลามเหรอน่ะโหเพื่อนๆ
งูหลามตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่มากมันนอนอยู่เปล่าเนี่ย มันกินเด็กหรือเปล่าวะ
กินครับ
พี่พลอยอย่าเข้าไปใกล้มันนะแล้วมันจะกินนะ
สวัสดี
ว้ายสวัสดีทักทายกันหน่อยดูดิ นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนๆนั่นไงเจ้างูหลามตัวใหญ่จริงๆครับเพื่อนๆ เฮ้ยมันกระดุกกระดิกแล้ว ไปจ้าเอเด็กๆมาหาพี่หลามหน่อยพี่หลามหิวแล้ว
เขาเขาจับ แล้ว มาดู
นี่ไงนี่ไงเราเจอแผนที่แล้วครับเขาบอกว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับตรงบริเวณนี้จะเป็นโคมบ่องูเพื่อนๆ
มามา
นี่ไงมีงูหลายชนิดเลยอะ
มามา งูบีเนียน
ฮะอะไรนะ
งูบีเนียน
งูลายมินเนี่ยนเหรอ
ใช่
อ๋อสีเหลืองอะครับ
ใช่
แล้วนี่งูไหลอะงูอะไรอะ
แต่ งูกิ้งก่าครับ
เฮ้ยไม่ใช่งูกิ้งก่า อันนี้คืองูเขียวหางไหม เนี่ยตัวเนี้ย
ขา
เออหางหางนี่ไงหางมันจะเป็นสีแดงๆหางมันไหม้ไงพี่เฟียส
มามา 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 ชอบตัวไหน
ไหนพ่อชอบตัวไหนอะครับ
ตัวนี้
ฝั่งนี้ก็คืองูหลามเหมือนกันนะใช่เบ้า
เจ้าชอบ
ยังไงยังไงมันนอนอยู่ตรงนี้มุมนี้เองอะ
เจ้ามองไม่เห็นอ่ะ
มันเจ๊มองไม่เห็นหรอมันขดตัวพี่เฟียสมันซ่อนแอบเราอะครับ
ตัวเล็กๆหรอ
ตัวใหญ่นะพี่พอสตัวนั้นตัวใหญ่นะคะไม่ใช่ตัวเล็กนะ ตอนนี้พวกเราเข้ามาในป่าแล้วนะครับเด็กๆเดินระวังดีๆนะระวังงูโผล่ออกมากัดขานะ มองดีๆนะตรงพื้นมีเป้าอ่ะมันเลื้อยมาเป้า เฮ้ยนี่ตัวอะไรเหรอเนี่ย
ได้เขียวครับ
อะไรนะ
ได้เขียวครับ
อนาคอนดาสีเขียวไหน อยู่ตรงไหนเขานอนอยู่ตรงไหนอ่ะ ไหนพี่โฟกเจอยังอ่ะ
ตรงนั้นครับ
อ๋อเขานอนอยู่ตรงนี้เพื่อนๆแต่มันมองไม่เห็นเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เห็นชัด
เฮ้ย
ว้าย นอนขดตัวครับ
ตัว
น่ากลัวไหมอ่ะ น่ากลัวนะนี่ไงนี่ไง นี่ไงเขาหันหน้ามาหาเราด้วยอ่ะ
ไม่มันไม่เหยียบอ่ะ
ทำไมมันไม่ขยับตัวเพราะว่ามันนอนอยู่ไงพี่พอสนี่คืองูแมวเซาครับพี่โฟกดูนี่เขาจะเป็นตัวแบบนี้นะแล้วตัวจริงอยู่ไหนนะ
นี่
เอาได้ไงเพื่อนเห็นเป้า นี่ไงเพื่อนๆเขาซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ยลายเขาสวยนะครับลายสวยมากเลยอ่ะพี่โฟกครับตรงนั้นจะเป็นฝั่งวงเวียนงูนะครับเอ๊ะแล้วทางเข้าอยู่ตรงไหนอ่ะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเจอแล้วไปเลยไปเลย มาเด็กๆเข้าไปในเขาวงกตงูกันเลย
มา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 ดู
อีพอสอันนี้อะไรอะมือไปไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็ให้มันเป็นงูเลย
อ๋อพี่พอสทำมืองูเหรอเพี้ยนเพี้ยนไหนฉกกันหน่อยฉกกันดิ อย่า <laughs> อันนี้งูอะไรเหรอครับ
งูดินครับ
นี่คืองูเจแปนอะไรอ่ะนิสแลสเน็กนะคะเพื่อนๆ
เขาเขาชอบอยู่ในดิน
อ๋อเขาชอบอยู่ในดินเหรอ ไหนดูซิข้างในอะครับเจอตัวอะไรอีกบ้าง
มาไม่อยากดูตัวนี้
ตัวนี้เขาหลับหรือเปล่าอะครับนี่คืองูอะไรเนี่ย snake corn เปล่านี่ไงจริงๆด้วยงูคอนใช่ไหม เขาจะสีส้มๆนะครับแต่ตัวจริงเขาไปไหนเนี่ย เอ๊ะเขาเขาแอบเราอีกแล้วอะไม่เจอเลยอะ
ไปดูอันไหนครับ
หุยพี่ฮอตมามาเจอตัวอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
เต่าครับ
เต่าเต่ายักษ์ด้วย
แล้วเขาเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อทำไมเขาถึงเป็นผู้หญิงอะครับเพราะว่าอะไรหรอ
เอาว่าเขาเมียโปง
อ๋อไหนกระโปรงเขาอะไม่ใช่เพราะว่าเขาอะติดดอกตรงนี้ใช่ไหมติดกิฟต์สวยๆเลยอะเหมือนผู้หญิงเลยเนาะ <laughs> ไหนอะไรหรอ พี่บอสเจอตัวอะไรอะครับ ไหนกบไม่เห็นมีเลยอะ
นั่นไงครับ
อู้ได้ยินเสียงกบแล้วนะอยู่ไหนมองไม่เห็นเลย
นั่นไงครับ
เอ้าเจ้ากบยักษ์นี่นะ
มามา
ตัวใหญ่มากเลยอะพี่พอส
มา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 ครับดูงู
ไหนงู
งูนั่นไงครับ
ไหนงูไหนพี่พอส นั่นเหรออันนั้นงูเหรอไม่ไหนส่องดูดิไม่ใช่งูครับนั่นมันสายไฟครับพี่พอสไม่ใช่งูครับ
มาเจอแล้วนี่เจอ
เจอตัวอะไรอ่ะพี่พอส วาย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 งูครับพี่พอสเจ้างูตัวนี้นะครับคืองูสิงหางลายเพื่อนๆงูมันมันเลื้อยแล้วอ่ะยังไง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  โอ้ยพี่พอสระวังนะ
มามาไม่ยอม
ยังไงยังไงมันเลื้อยแล้วอ่ะ
มาไปตรงนั้นแล้ว
อ๋อมันมันเข้าถ้ำแล้วพี่พอสสงสัยเรามากวนเขาหรือเปล่าเนี่ยเขารีบไปนอนแล้วเห็นไหม เลื้อยไปแล้วเข้าอุโมงค์ไปแล้ว ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยยาวด้วย ยังไงเด็กๆอยู่ตรงนั้นเห็นเป้าอุ้ยมันมาแล้วมันมาทักทายพวกเราแล้วมาแล้วเห็นเป้า
เขาไปจะไปทางนั้น
เด็กๆเห็นทันไหมครับจ๊ะเอ๋พี่งูจ๊ะเอ๋พี่งู ว้ายตัวใหญ่มากพี่โฟก ว้าย เหมือนเขาอยากออกมาเล่นกับเราหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะพี่เฟียส ว้าย
นี่เขาจะฉีก
เขาจะฉกเราหรือเปล่านะ ไปแล้วไปแล้ว อ่ะเขามาทักทายแล้วเขาก็ไปนะครับ อ่ะบ๊ายบายพี่งูก่อน
เฮ้ยมันมันไปฝั่งนั้นแล้ว
อ่ะไปไหนไปไหนเลื่อยมาแล้วเลื่อยมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม
ว้าย
ไม่ไม่ไปอาบน้ำอ่ะ
เปียอยากให้งูเล่นน้ำเหรอยังไงยังไง เอ๊ะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันเลื้อยมาแล้ว มันเลื้อยขึ้นมาข้างบนแล้วพี่โฟกระวังนะเด็กๆว้าย เด็กๆรีบหนีไป นี่คืองู Brazilian rainbow boa ครับเพื่อนๆนี่ไงตัวเขาจะสีส้มๆดำๆนะครับ
แต่ เขาบอก
นอนขดตัวน่ารักมากเลย
เขาบอก อย่าเอา ออกไป
เด็กๆมาดูฝั่งนี้เราเจองูอยู่ในน้ำด้วย ยังไงยังไงมีหลายตัวเลยอะ ยังไงตัวนี้ตัวหนึ่งจ้าเอ๋ โอ้ยนอนสบายเลยครับ
เอ๊ะ มาดูมาดูตรงนี้
โอ้โหตรงฝั่งนั้นก็มีเหรอพี่โฟกไหน
เต็มเลย
ขอซูมดูดิ
เขาจะเขาแยกกัน
โอ้โห เยอะแยะเลยหลายตัวเลยครับ
ไม่เขาแยกกัน
ยังไงยังไงตรงขอนไม้นี่ก็มีครับเพื่อนๆเฮ้ย
มามา มันมีมือมาด้วย
อ๋อเด็กๆสังเกตดูตรงนั้นนะครับมีมืออุ้งมือนะครับเดี๋ยวเราลองโยนเงินไปเหมือนเขาไหม โยนให้แม่นๆนะ เอาตกน้ำเลย <laughs> ต่อไปตาใครตาเฟียสหรือพอส
โพสโพส
อ่ะตาพอสก่อนไปโยนให้ตรงนะแงวไม่ลงเลยต่อไปตาพี่เฟียส โยนให้ลงนะ ปึ้มเอา <laughs> งูไม่ได้เงินเลยอะครับ นี่นะครับมาดูใกล้ๆนะครับงูน้ำเพื่อนๆเจ๊เอ๋
พี่มา
ยุยเยอะเลยอะ เด็กๆมาดูฝั่งนี้ดิเราเจองูยักษ์ด้วยครับแต่นี่ตัวปลอมนะคะไม่ใช่ตัวจริงนะครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับพี่โฟล์คและน้องแฝดโดนงูรัดแล้วครับโอ้ยงูตัวใหญ่มากเลยอะครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วหมาจะช่วยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ครับมันเป็นของจริงครับ
มันเป็นของจริงเหรออุ้ยยิ่งหนักเลยยิ่งหนักเลยโอ้โหดูดิตาเขานะครับใหญ่มากแล้วก็ปากน่ากลัวมากนี่ข้างในอะครับ บรรจุเด็กได้เยอะมากๆเลยอะครับสำหรับวันนี้พวกเราพี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย